น้องเซิร์ชอย่าดึงขาน้องอย่าจับ
เราแตะหน้าตัวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมันจะชวนกันจมไงคะ วันนี้วันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะ วันนี้เราอยู่ที่ เอ่อ อะไร Heritage นะเซิร์ช
อะอะอะไรเท อะไรเท
<laughs> จำชื่อกันไม่ได้ค่ะ ไม่เป็นไร ดูอากาศข้างบน ฟ้าไม่แจ่มใสเลยนะคะ
เต้อยู่นี่ค่ะ อาหารมาทานเต้กับน้องหน่อยสิคะ
นั่นค่ะ อันนี้ลูกชายลอยตุ๊บเป้อตุ๊บเป๋อ่ะโชว์ขึ้นมาครับ
ดูเต้สิคะลอยน้ำด้วย
คุณพี่ก็สบายเลยนะคะ พี่สาว
เต้หลับไปน้ำ เต้หลับไปน้ำ
โชว์ขึ้นมาได้เปล่า อ่าโอเคพอก่อนเนาะ เหมือนลมจะมาแล้วนะคะ บ๊ายบาย